อ้าวอย่าเพิ่งเข้ามามันยังมีกูอยู่ ไอ้เนี่ยนี่มันอะไรกูไม่มีขา
ไม่มีใครสู้กูได้หรอก งั้นเหรองั้นมาว่ากันหน่อยไหมล่ะ
ยกกระหม่อม แกจะหนีไปได้สักกี่น้ำกันเชียว
ทำตามแผนนั่นเลย
รับทราบกัปตัน ด้วยประสบการณ์ที่มีมากกว่าร้อยปีฉันไม่เคยยิงพลาดเลยฮ่า
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะกันไม่ได้นี่ถูกไหม
เฮ้ย เฮ้ยเบื่อจริงๆเลยพวกเก่งแต่ปากนะไปไปไปจะไปไหนก็ไป
โอ้แย่แล้วกูยิงพลาดก็ตอนนี้นี่แหละ
พวกมันหมดหรือยัง เสียงอะไรนะ
เสียงมันมาจากตรงนี้เหรอลูกพี่
อู้น้อยน่ามีทางหน่อยเดี๋ยวผมจัดการเอง
ครับครับ
เฮ้อ
โอ้โหเรียกได้ว่าสถานการณ์แบบนี้ลูกพี่ก็ยังสามารถจัดการได้ดิ โอ้ ตายแล้วมั้งนั่นอ่ะ
เมื่อกี้ว่าไงนะครับ
อ๋อไอ้พวกนั้นบอกว่าลูกพี่เสร็จแน่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องซูมมามันกูเราไม่ได้พูดกูเราไม่ได้พูดนะ
จัดให้หนึ่งนัดสำหรับพวกปากแจ๋ว
พี่พี่พี่ขอถ่ายรูปหน่อยฮะ
ได้เลยจะเอาลายเซ็นด้วยไหมล่ะ
เดี๋ยวคนโหลนี่มันใช่เวลาไหมเนี่ยมันไปนู่นแล้วโอ้ยไปเร็วพี่
เออ จริงด้วย ขอโทษด้วยนะทุกคนไว้มาขอรอบหน้าแล้วกันนะ
อ่าอดได้เลยเซ็นไปขายต่ออะไรขายต่อน่าจะได้ราคาดีทุกคนอย่าลืมติดตามเพลง Skibidi Toilet ที่จะลงในวันพรุ่งนี้ด้วยล่ะเจอกันแล้วบายย่า